โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ ดูน้ำไหลลงสระสิครับลงบ่อด้านล่างครับผมเนาะ ขุดแข่งกับ เราต้องขุดแข่งกับน้ำที่ไหลแรงมากๆครับไหลอย่างกับน้ำตกครับผม โอ้โห นี่ฮะ ต้องเร่งเต็มที่ครับผม โอ้โห เจ้าเจดไม่ได้พักแน่นอนครับเพราะว่าต้องเร่งต้องรีบเลยครับ ถ้างั้นไม่จบครับ ถ้างั้นเกิดปัญหาแน่นอน โอ้ จะทันหรือเปล่าครับเนาะ น้ำด้านบนก็ออกแรงมากเลยครับ อ้าว ตั้งกล้องสวยๆมุมเหมาะๆครับ จะได้เห็นภาพชัดๆครับกับการทำงานของพวกเรา รถขุด โคกหนองนา ทีมงานสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ ให้ดูการทำงานเต็มๆครับของเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ ขุดแข่งกับน้ำที่ไหลลงมาครับ เขาเรียกว่าขุดแข่งกับน้ำครับดูฮะโอ้โห ขุดแข่งกันนะครับ ว่าใครจะอยู่ใครจะไปดูกันครับว่าจะเร็วขนาดไหนฮะ กับเจ้าเจดครับแล้วก็ กับน้ำที่ไหลลงมาอย่างรุนแรงครับผมเหมือนน้ำป่าไหลหลากครับ ไม่ทราบว่าย้อนแสงหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ น่าจะหาอีกมุมก็เดี๋ยวจะขึ้นไปหาอีกมุมหนึ่งครับ ไปแล้วจะกลับมาได้หรือเปล่าครับเนี่ยดู การทำงานของพวกเราครับโอ้โหโอ้โห เสียรองเท้าไปคู่หนึ่งแล้วฮะ อ่า มุมนี้น่าจะไม่ย้อนแสงครับน่าจะดูน่าจะเห็นภาพชัดๆของการทำงานของเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ กับเจ้าเจเรซซิ่งครับวันนี้ อ่า ทำงานแบบเร่งครับบังคับครับผมเนาะ แล้วก็ บีบหัวใจเลยครับผม นี่ฮะ เห็นชัดๆเลยครับ ใกล้ๆครับ คลิปนี้มาดูเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับโดยเจ้าเจเรซซิ่งครับ ขุดแข่งกับน้ำที่ ไหลบ่ามาจากน้ำป่าไหลหลากครับผม <laughs> ไหลเร็วพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเต้นนี่เนาะ เอาปลามาลงเลยเลยเนาะ อาชีพนะพี่พอถึงสงกรานต์ได้ขายเลยเนาะ <laughs> หาลูกปลามาลงเลยนี่ ได้กิน สงกรานต์ในตัวใบเริ่มเลยแหละปลานิลน่ะ อ๋อไม่แต่ถ้าถ้าเราจะลงเราลงปลานิลเลยเพราะมันไม่มีปลาเข้ามาอยู่แล้วเนาะ เวลาเราลงปลาปั๊บมันจะลงออก สองข้างไง เพราะว่าถ้าเราลงปลาปลาปลาดุกไปกินปลานิลปลาช่อนน่ะ ปลาช่อนจะกินปลานิลแต่ว่าเราเอาปลานิลลงเลยนี่ไม่มีอะไรเข้าอยู่แล้ว อ๋อ นี่เลี้ยงต่างหากเลยเนาะ ขุดเล่นไม่ได้เลยกลัวน้ำกลัวน้ำเอาไม่เอาไม่ทัน บ่อพวกนี้นะมันทำแต่ผมว่ามันมวลดินมันไม่เยอะแต่มันจะยากตรง เยอะๆยังไงเงี้ยนะ <laughs> ประมาณอีกสองชั่วโมงก็จะน่าจะจบครับเพราะว่าเราต้องจบให้ได้ครับผม ไม่จบนี่มีปัญหาแน่นอนครับพวกเราทุบหม้อข้าวตัวเองนะครับเมื่อกี้ยกสูบยกพญานาคยกเครื่องจักรเราไปแล้ว ยกเครื่องสูบน้ำเราไปแล้วเราต้องจัดการบริหารให้จบในบ่อนี้ฮะไม่มีไม่มีคำว่ากลับมาดูดน้ำอีกครั้งหนึ่งครับผมนี่ฮะ เจ้าเจตคนคนขับก็ต้องเข้าใจครับ ต้องรีบเร่งให้จบครับก่อนที่น้ำจะขึ้นสูงกว่านี้เพราะมันจะทำให้เราขุดลำบากมากขึ้นครับ ได้ เอาไว้ไหมล่ะ เอาที่นี่นะ ตรงมุมนั้นที่ว่าเราไม่ได้ขุดใช่ไหมครับที่เราไม่ได้โยนดินไปที่ผมชี้ไปนะตรงนู้นนะตรงนั้นจะเป็นทางออกของคลองไส้ไก่ครับพวกเราก็เลยไม่ได้โยนดินไปทับครับ อาจจะโยนออกมาซ้ายแล้วก็ขวาครับเพราะว่าตรงนั้นจะถือว่าเป็นการเปิดคลองไส้ไก่ไปครับที่จะเชื่อมระหว่างบ่อที่หนึ่งและบ่อที่สองครับผมเนี่ย แล้วก็ต้องอ่านเกมให้ออกครับก่อนที่ทำงานครับว่าจะออกมุมไหนมุมซ้ายมุมขวาหรือออกตำแหน่งไหนของบ่อครับถ้าเราไม่อ่านเกมตรงนี้แล้วก็ทำงานซ้ำซากครับซ้ำซ้อนเนาะ นี่คือการขุดโคกหนองนาของทีมงานพวกเราครับเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับแนวทางวิธีการขุดของพวกเราครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็คนขับก็ต้องเข้าใจครับ คือทุกวันก็ไม่ได้คุยกับน้องอะไรมากมายครับก็บอกว่าให้แบบไปแล้วก็ อ่าดูเลยฮะใส่เลย ว่าบอกแค่ว่าเผื่อเจ้าของแปลงหรือครัวเรือนอ่าจะต้องการแบบไหนแค่นั้นนะว่าเราก็จะทำให้ท่านสมมติว่าอยากให้ เว้นไว้ประมาณไหนประมาณไหนแล้วก็เนาะบางท่านก็ค่อยไปเคลียร์น้องเนาะ ไกลแล้วครับผม ไอ้ที่ใกล้นะครับน้ำใกล้จะเต็มบ่อครับ แล้วก็เราก็ใกล้จะจบแล้วครับ นี่เร่งเอาให้จบเลยครับต้องเอาให้จบ ต้องสู้ครับผม อ่ะ อุปสรรคก็มีมั่งครับไม่มีไม่ได้เนาะต้องมีแล้วก็ต้องสู้ครับ อ่าสุดบูมไปเลยครับ อ่าเกินไม่เป็นไร อย่าให้ขาด กระเทินขุดแล้วครับอย่าให้เสียโอกาสครับนะฮะ ดึงให้สุดไปเลยครับผมเนาะ แต่ก็ถือว่าดีครับว่าเป็นดินร่วนปนทรายนี่คือจบแล้วครับดินทรายนี่คือพังไปหมดแล้วฮะแต่ของเราเป็นดินเหนียวเหนียวล้วนๆนะตรงนี้ เหนียวปนทรายครับหาทรายแทบไม่เจอครับ เจอแต่เหนียวมากกว่าครับแปลงของท่านผู้ใหญ่พี่ผู้ใหญ่ประจักษ์ครับบ้านขามโคกโพ ตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับโคกหนองนาโมเดลสามไร่ครับ อ่ งานของพัฒนาชุมชนอำเภอกระสังครับแปลงของท่านผู้ใหญ่ครับแปลงนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบเรื่องของน้ำครับตาน้ำที่ไหลแบบดูเดือดมากๆครับ เราทำงานแข่งกับน้ำนะครับเนาะขุดแข่งกับน้ำครับ นี่ฮะ ทำช้าทำทำโอเอลังเลใจไม่ได้กินครับเรา ใช้เวลาดึงน้ำก็มหาศาลหมดทั้งค่าเชื้อเพลิงกันแล้วเนาะก็ต้องเอาให้สมประโยชน์สม กับค่าเชื้อเพลิงของท่านครับ เราพยายามที่จะดึงให้เร็วที่สุดครับผม เพื่อจะต้องไม่ไม่ได้มาใช้เครื่องดึงดึงดึงอีกรอบหนึ่งครับเนาะถ้าเราขุดไม่เสร็จวันนี้ พรุ่งนี้ก็ต้องมาดึงน้ำใหม่ครับเสียเวลาอย่างมากมายเนาะ เราก็จะจัดการให้เสร็จเรียบร้อยครับ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จบครับบ่อนี้ฮะโคกหนองนาโมเดลครับผม แล้วก็จะปล่อยให้น้ำเต็มบ่อครับพรุ่งนี้ก็จะมา รีวิวหรือว่าถ่าย YouTube ถ่ายคลิปลงให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าน้ำจะออกมาสวยขนาดไหนครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับงานโคกหนองนาโมเดลครับ อ่าปีนี้หรือปีปีนี้ก็ยังอยู่ที่โคกหนองนาโมเดลเหมือนเดิม แล้วก็ปีหน้าก็น่าจะอยู่โคกหนองนาโมเดลเพราะว่าพวกเราก็ได้รับงานมาไว้เริ่มต้นแล้วครับว่าโคกหนองนาพวกเราก็จะทำเหมือนสิ้นปีหน้าแน่นอนครับงานเยอะแยะมากมายเลยครับผมเนาะงานเยอะแยะมากมายเลยพวกเราไม่ได้รับงานเอกชนในช่วงนี้ อยู่แต่งานหลวงไปไม่รอดครับติดกับงานหลวงครับติดกับ งานหลวงอยู่เลยเนาะ เรามาที่อำเภอกระสังนี่ก็อยู่ ตั้งแต่มาก็ไม่ได้ไปไหนนะอยู่กระสังตลอดครับผมเนาะก็ขุดทุก ตำบลของ อำเภอกระสังของพวกเราครับเนาะ ก็ฝากขอบคุณท่านพัฒนาการพัฒนากรแล้วก็พี่ๆ ท่านอบตทุกท่านแล้วก็เจ้าของแปลงเจ้าของครัวเรือนที่ใจดีดูแลพวกเราครับเนาะถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันครับขอบคุณมากๆครับสำหรับมิตรไมตรีที่ดีให้กับนักขุดอย่างพวกเราครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ